แข่งขันในนัดนี้ครับ
เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องลูกเกมเราพอใจครับเราพอใจเพราะว่าเด็กได้พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับจากการที่เราตั้งเป้าว่าเราจะสร้างเด็กเยาวชนขึ้นมาก็ถือว่าเล่นได้ในระดับนี้ถือว่าโอเคเลยครับ
มีผู้เล่นเข้ามาเสริมทีมใหม่แล้วก็ให้โอกาสได้ลงสนามด้วยเป็นไงครับผมผลงาน
เอ่อผู้เล่นที่มาใหม่นี้โอโอเคครับได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราไม่ไม่มีเวลาจูนนะฮะเราไม่มีเวลาฝึกซ้อมเลยเพราะว่าเลขสองเนี่ยมันต่อเนื่องเลยครับ ทำให้เรามีโอกาสในการปรับจูนทีมได้ไม่มากเท่าที่ควรครับผม
ต้องใช้เวลาอีกกี่เกมครับหาดใหญ่จะจะกลับมาในภาพที่อาจารย์วางวางไว้ฮะ
ที่ตั้งเอาไว้ก็คือต้องหลังเดือนรอมฎอนนะครับผมจะใช้เวลาเวลาในพักฤดูกาลหนึ่งเดือนเดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะเราจะจูนให้เต็มที่ได้เลยครับผม
เต็มที่น่าจะขยับ ตารางคะแนนได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตอนนี้เราต้องการสามแต้มแรกก่อนนะครับเพื่อให้เป็นของขวัญของหาดใหญ่ก่อนเท่านั้นเองครับ
โอเคครับ
กล้วยถามหน่อยดิ
พูดถึงเกมแข่งขันในนัดนี้หน่อยครับบุกมาเอาชนะได้หนึ่งศูนย์นะ
ครับ ก็ ผลชนะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ก็ดีใจในเรื่องผลชนะแต่ว่าในเรื่องเกมยังยังไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจอะฮะคือมี คือวันนี้เราเอาตัวที่เข้ามาในเลขสอง ส่วนมาก ได้ลงทดสอบนะฮะแต่ก็ก็ยังยังต้องปรับกันอีกเยอะนะครับ ส่วนผล ผลวันนี้ ดีใจนิดเดียวอะครับคือดีใจแค่แต่ว่าต้องปรับปรุงขึ้นไปอีกเยอะนะครับนะคิดว่าคิดคิดว่าทีมคงดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะคือเด็กๆหลายๆคนเริ่มเล่นได้ระบบบางคนก็มีแววครับวันนี้ก็เล่นได้ตามแท็กติกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ ก็ก็พัฒนากันขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับนะฮะ
นั่นเองแล้วก็อันดับในตารางนี่ จะ ยังไงต่อครับ
อา
ก่อน่ท้ายๆเดี๋ยวจะ
ตอนนี้ก็คงคงไม่ยังยังเราชนะอีกสองครั้งถึงจะตามตามที่ที่สิบทันนะฮะ ก็ก็จะไล่ไล่กันขึ้นไปเรื่อยๆคิดว่า เลขตัวเดียวคงคงไม่ยาก